แล้ว Y 2ตัวช็อตนี้ อุ้ยแล้วไหลตัวแพงด้วย อุ้ยแล้วไหลอีกครับ อุ้ย Y 4ตัวแล้วคุณผู้ชม ยังไงครับไหลยาวๆฮะ อุ้ย หูคูณ50อุ้ยเอาเรื่องจัด คูณ50เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้กลับมาพบผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันเกม Mafia Mayhem นะครับคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย PG Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยกันเลยฮะ วันนี้ผมพกทุนมา100 บาทนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเป็นวัยรุ่นเบ็ดบาทกัน มาดูดีว่า วัยรุ่นเบ็ดบาททุน100จะเล่นเกมนี้ได้ไหม ลุยเลยครับ บาทแรก บาทแรกไม่มาครับคุณผู้ชมบาทที่2ฮะ ไปครับแล้วเลยลุ้น scatter เลยครับบาทที่2ยังไงเข้าไหม เข้าไหมและเข้าด้วยครับคุณผู้ชม ไปครับ free game 15 ครั้งลุยเลยฮะ มา ขอปังๆเลย และเคเข้าครับ Y คูณ25ครับช็อตนี้ 2.5 บาท โหขอแต่งหนักๆหน่อยมา สาเข้า free game ทั้งที อุ้ยเลยได้ลุ้นฟรีในฟรีครับคุณผู้ชม ต้องมาแหละจริงมาไหม ยังไง ต้องมาแล้วปะโอ้โหเลยกี้ มา จ่ายมา ฟรีในฟรีโอ้โหไม่เข้า แล้วไม่แตกด้วยนะประเด็นสวยครับ A เข้าแล้ว Y 2ตัวช็อตนี้สายไหล10ต่อครับ แล้วโหไหลตัวแพงด้วย อุ้ยแล้วไหลต่อช็อตนี้ไหลยาวๆครับ เสียดายถ้าหมวกเข้านี่เฟี้ยวเลยนะ อุ้ยคูณเท่าไหร่อ่ะ53ครับ206 บาท เอาเรื่อง มาขอไหลแบบเมื่อกี้เลยดิ โอ้โหไม่มาเงียบ มาหน่อยมา ขอไหลแบบเมื่อกี้หน่อย โอ้โหไม่มาเงียบ ครั้งสุดท้ายครับ ไม่เข้าโอ้โห จบละอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ คุ้ม209 บาทผมว่าคุ้มละ ไปต่อครับ วัยรุ่นเบ็ดบาท ไหนๆก็ได้มาแล้วเราเพิ่มเบ็ดครับ เบ็ด5 บาทเลยละกันไปฮะ เงียบกิ๊บ จ่ายมาหน่อยมาเบ็ด5 บาทจ่ายมา เฮ้ยสวยครับไหลต่อปะไหลต่อดิ แล้ววาย2ตัวช็อตนี้อุ้ยแล้วไหลตัวแพงด้วย อุ้ยแล้วไหลอีกครับอุ้ยวาย4ตัวแล้วคุณผู้ชม ยังไงครับไหลยาวๆฮะ อุ้ย หูคูณ50อุ้ยเอาเรื่องจัด คูณ50 1,300คุณผู้ชม โคตรสุด10 บาทครับ จริงเบ็ดสูงเลยก็ได้เนี่ย ไปฮะเบ็ด30แล้วได้ลุ้นฟรีเกมอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ เข้าไหม ต้องเข้าไว้แหละ เข้าปะ เข้าตัวสุดท้ายเข้าหน้าสุดท้ายมา เข้ามาอุ้ยแล้วเข้าด้วยครับ15 ครั้ง ลุยเลยฮะเบ็ด30รอบนี้ ขอปังๆเลย ไหลมาดิโห มาเฟียไม่เข้าช่องนี้ และได้ลุ้นฟรีในฟรีด้วยครับรอบนี้ ต้องจ่ายแล้วแหละ มาหน้าสุดท้าย มาฟรีเกม โอ้โหไม่เข้าอีกแล้วอะไรวะ เฮ้ยอย่างเงียบดิ ไหลมาหน่อยไหลมา สวย ไหลต่อป่ะ10สวยครับ สวยฮะ แล้วไหล10ต่อครับ วาย3ตัวแล้วยังไงคูณเท่าไหร่ โอ้คูณ10คูณ14ครับไปลุย สวยจัด คูณ14มา อุ้ยสวยครับตัวแพงแล้วมีวายด้วย โอ้โหไม่มีไหล คูณ3 ขอตัวแพงเข้าหน่อยดิมา จ่ายมาหนักๆหน่อย มาไหลต่อปะโหไม่ไหลอะไรวะ โหเงียบกริบเลย ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มอยู่นะ อุ้ยแล้ววาย2ตัวครับ ไหล10ต่อ วาย3ตัวแล้ว อุ้ยแล้วไหลตัวแพงด้วย ไหลตัวแพงอีก แล้วไหลอีกครับ เจ ไหลรัวๆปะ โอ้เท่าไหร่วะเนี่ย อู้แล้วคูณ50เข้าคุณผู้ชม คูณ72 13,000 แตกหมื่น โอ้โห เอาเรื่องจัด ฟรีเกมรอบนี้โคตรสุด โอ้โห สุดยอด โคตรสุด ทุน100เดียวอ่ะคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด พอดีกว่า พอละ วันนี้ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย จริงๆ <sighs> เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ